สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์Channal เนาะครับเนาะห่างหายไปหลายมื้อคือกันพี่น้อง มื้อนี้กลับมาในส่วนของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าเนาะครับเนาะ ทำนาปีหกเจ็ดเกษตรกรเสี่ยงน้ำท่วมใครจะทำนาปีนี้ดูด่วน ข้าวสิบสายพันธุ์จะมามื้อใดเนาะครับเนาะมาเว้ากันในส่วนของ เอ่อคลิปนี้ในส่วนของ อ่าฟ้าฝน เสี่ยงต่อการน้ำท่วมไปนำเข้าสู่ปรากฏการณ์ในส่วนของลานีญา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ แล้วมันจะเกิดอีหยังขึ้นเราจะเฮ็ดนาช่วงไหน ถึงจะได้ เอ่อบ่ขาดทุนแล้วก็ข้าวบ่ล้มตายเนาะครับเนาะเพราะว่าปีนี้นี่ถ้าแล้งก็แล้งเด้พี่น้องช่วงช่วงต้นปีนี้เนาะครับเนาะมันจะมีฝนทิ้งช่วงช่วงเดือนมิถุนาไปหากรกฎานี่ แบบทิ้งช่วงไปโดน แล้วที่นี่พอปลายปีกลางปีหรือปลายปีนี่พี่น้อง ลานีญาเข้ามาบัดนี้ อ่าปรากฏการณ์ในส่วนของลานีญาเนาะครับเนาะ น้ำหลายเด้อบัดนี้ฝนตกแห้งน้ำหลายเสี่ยงกับน้ำท่วมอีกนี่ รู้เขารู้เรา เราจะต้องเรียนรู้ในส่วนของ อ่าสิ่งแวดล้อมไปนำเนาะครับเนาะสถานการณ์ฟ้าฝนไปนำพี่น้องกรมอุตุติดตามอย่างต่อเนื่องเนาะครับเนาะทำนาปีปีนี้นี่มันจะเฮ็ดเฮ็ดนาซุมื้อนี่เฮ็ดนายากขึ้นซุมื้อเนาะครับเนาะ เฮ็ดนามันจะยากขึ้นซุปีแหละเพราะว่า ภัยธรรมชาติแน่หยังแน่เนาะครับเนาะ มันเข้ามาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบ่เป็นไปตามที่ คือเก่าเนาะครับเนาะมันเปลี่ยนแปลงไปหลายๆด้าน เอานี่ที่นี่ก็ มาเบิ่งรายละเอียดในส่วนของการทำนาปีนี้จะเป็นจังใดนะครับเนาะก็ขอบคุณในส่วนที่มาของข้อมูลของไทยรัฐที่เพิ่นได้นำมา เอ่อเผยแพร่ให้กับเกษตรกรชาวนาได้เตรียมตัวไว้นะครับเนาะ ไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ หมดร้อนจัดเปลี่ยนผ่านสู่มรสุมจับตาครึ่งปีหลังเสี่ยงน้ำท่วมภาคเกษตรป่วนดันเงินเฟ้อพุ่งนี่ ภาคเกษตรป่วนปั่นป่วนเด้อมื้อนี้ ไปเบิ่งรายละเอียดกันว่ามันเป็นจังใดเนาะครับเนาะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศไทย เตรียมเริ่มต้นสู่ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงสัปดาห์ที่สี่ของ ของเดือนพฤษภาก็คือเดือนนี้เด้อพี่น้องคือปลายเดือนเนาะครับเนาะ ปลายเดือนพฤษภานี่ฝนสิตก อ่า เพราะว่าจะประกาศในส่วนของ ฤดูฝนเนาะครับเนาะ ช่วงสัปดาห์ที่สี่ของเดือนพฤษภาเป็นต้นไป ส่วนฝนที่ตกลงมาวันนี้หลายพื้นที่ ทั่วประเทศหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของพายุฤดูร้อน นี่ ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพายุฤดูร้อนเนาะครับเนาะ พายุลูกเห็บพร้อมแล้ว ถล่มหันถล่มนี่ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น ตกซุมื้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ตกหม่องเก่า มันวนไปเรื่อยๆ ที่ตกที่โดนหนักมากที่สุดก็คือภาคเหนือตอนบนแล้วก็ ภาคอีสานตอนบนเนาะครับเนาะ อ่า มื้อนี้กับพระโคเสียงไทายวันที่สิบ วันพืชมงคล บางคนก็ อ่า วันแรกนาขวัญเนาะครับเนาะ บางคนก็เพิ่นก็ได้ถือฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ล่ะ เป็นมื้อสันวันดี หว่านข้าว เนาะครับเนาะ หว่านข้าวหว่านน้ำก็มื้อนี้ล่ะ เอาไปเบิ่งรายละเอียดต่อครับ ขณะพยากรณ์อากาศฝนตกยังคงเกิดขึ้นยาวไปจนถึงช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะและลมใต้ พัดปกคลุมบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ เฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคกลาง สำหรับภาคการเกษตรกรมอุตุเตือนให้เตรียมพร้อมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดจาก ที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย พร้อมๆกับการวิเคราะห์ว่าปรากฏเอ เอลนีโญอาจพบอาจจบเร็วกว่าที่คิด และกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ปรากฏการณ์ลานีญา ซึ่งจะทำให้ ประเทศไทยมีฝนมากขึ้นและอุณหภูมิลดต่ำลง นี่พี่น้อง เนี่ยต้องเฝ้าติดตามอย่างคักๆเลยเด้เนี่ย เดี๋ยว กดติดตามพ่อใหญ่กานต์ไว้เลยเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะนำมาอัปเดตเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกราฟสถิติหรือว่าแผนที่ที่เพิ่น เอ่อเอามาให้เบิ่งเนาะครับนะ เอาไปเบิ่งต่อเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน ด้านผู้เชี่ยวชาญเรื่องด็อกเตอร์เรื่องน้ำเรื่องด้านผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำด็อกเตอร์ศรีรีเสรีสุภราทิพย์ ประธานกรรมการศูนย์วิจัยอนาคตการศึกษา ชี้ว่าปีนี้เป็นปีที่ไทยต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ลมฟ้าอากาศจากสภาวะน้ำท่วม น้ำแล้ง นี่ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยเด้เนี่ย รายงานฉบับที่หกจากการประเมินโดยคณะทำงาน ระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พบว่าในภาวะโลกเดือดจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนถี่ขึ้นและความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณที่แถบโซนร้อนรวมถึงประเทศไทย ประเทศไทยได้อยู่เอเชีย เพิ่นว่าจะกระทบ อันดับแรกเลยต้นๆเลยพี่น้อง อ่า ประเทศแถบประเทศเอเชียเนี่ยจะได้รับผลกระทบ อ่า ก่อนหมู่เลยเพิ่นว่า แล้วก็รุนแรงพร้อม เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของพลังงานสะสมของการยกตัวของอากาศร้อน ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆหลายเอ่อรายชั่วโมง จะมีทั้งลมฝน ลูกเห็บ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง หรือฟ้าผ่าตามมา โดยจากนี้ต่อไปก่อนเข้าฤดูฝนจะต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนนี่ให้ติดตามคักๆเด้อ น้ำท่วมน้ำแล้งฉุนภาคเกษตรเสียหาย ห้าหมื่น ล้าน เจาะข้อมูลยึดโยงยืดโยน เจาะข้อมูลยึดโยงกับภาพรวมเศรษฐกิจของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ เผยว่าที่ผ่านมาซึ่งไทยต้องเผชิญกับทั้งวิกฤตภัยแล้งและน้ำท่วม สร้างความเสียหายต่อภาคการเกษตรเป็นมูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะในภาคการเกษตร มีความอ่อนโยอ่อนไหวต่อปริมาณน้ำค่อนข้างมาก เนื่องจากปริมาณน้ำที่น้อยหรือว่าน้ำแล้งนั่นแหละพี่น้อง หรือมากหรือว่าน้ำท่วมเกินไป จะกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชและส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรปรับตัวลดลง นี่เห็นบ่ราคาข้าวก็ถูกลงบ่นี่อ่าศูนย์ข้อมูลประเมินว่าปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสร้างความเสียหายต่อภาคการเกษตรไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยความเสียหายจะเกิดขึ้นในปีอ่าขึ้นในปีที่แล้วราว หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านบาท และในปีนี้อีกราวปีปีนี้กับปีหกเจ็ดเนาะครับเนาะจะเกิดขึ้น สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทนี่เห็นบ่แต่ว่าภัยน้ำท่วมนี่บางคนก็ยังบ่ทันได้เงินค่าชดเชยเด้พี่น้องเห็น เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาถามอยู่ว่าติดตามเงินในส่วนของน้ำท่วมให้แน่พ่อใหญ่กานต์ก็พยายามติดตามในส่วนของภาคการเกษตรนะครับเนาะสอบถามข้อมูลหลายๆฝ่ายไปก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นส่งเรื่องไปแล้วและที่นี่ก็มิดจีรีจักสิตามไผอยู่เด้เพิ่นว่าการเกษตรภาคการเกษตรก็ว่าบางตะกี้นี่เพิ่นว่ารอเงินพอเงินผ่านมาแล้วบ่ได้คือเก่านี่มันมันติดอีหยังก็ยังบ่ทันรู้แต่ว่าบางรายบางบางพื้นที่ก็ได้มาเบิดแล้วเนาะครับเนาะซึ่งอ้อยเป็นสินค้าการเกษตรที่จะต้องเผชิญกับมูลค่าความเสียหายสูงที่สุดตามมาด้วยข้าวนาปรังข้าวนาปีและมันสำปะหลังส่วนผลกระทบในเชิงพื้นที่พบว่าพื้นที่ภาคกลางจะเผชิญกับความเสียหายสูงที่สุดตามมาด้วยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ก็สรุปแล้วก็คือได้รับผลเสียหายทุกภาคนั่นแหละนะแต่ว่าอ้อยนี่มาอันดับหนึ่งเพิ่นว่าจะเสียหายเนี่ยอ่า ฟ้าฝนแปรปรวน ปรวนธุรกิจ เอ่อ ป่วนเศรษฐกิจ ปัญหาฟ้าฝนแปรปรวนสร้างผลกระทบต่อเนื่องเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยประเมินว่าความเสียหายผ่านมา ความเชื่อมโยงของภาคเกษตรรับภาคส่วนอื่นๆ ในภาคในระบบเศรษฐกิจจะส่งผลให้เศรษฐกิจไทยในปีที่แล้ว และปีนี้ขยายตัวลดลงรวม ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับกรณีที่ไม่เกิดภัยแล้งกับน้ำท่วม นอกจากปัญหาฟ้าฝนแปรปรวนจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้ว ราคาสินค้า เกษตรกรที่ปรับสูงขึ้นยังเป็น หนึ่งในความเสี่ยงสำคัญกดดันเงินเฟ้อไทยในปีนี้ โดยเฉพาะราคาข้าวและน้ำตาล ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่มีน้ำหนักในตะกร้าเงินเฟ้อราว ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้บ่ว่าปีนี้ข้าวแพงนี่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ราคาข้าวนี่เว้าถึงแล้วมันก็มันก็ดีกว่าซุปีอยู่เนาะครับเนาะ อ่า ดีกว่าซุปีอยู่ถ้าขนาดข้าว ข้าวขายสดนี่ข้าวเปลือกขายสดก็ยังตันละหมื่น หมื่นปลายข้าวนาปี แต่ว่าข้าวนาปังก็ แปดพัน เก้าพันอยู่ แต่กี้ หกเจ็ดพันแค่นั้นเด้ ตอนนี้ไผมีข้าวแห้งข้าวหอมมะลิร้อยห้าข้าวนาปีนี่ไปขายโลดพี่น้อง ตันละหมื่นหก ตันละหมื่นหก แสนละหนึ่งพันเก้าร้อย แสนละหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทเนาะครับเนาะ แสนหนึ่งก็ร้อยยี่สิบกิโลเอามาหารกันก็ได้หมื่นหกพอดี กิโลละสิบหกบาทนี่ตอนนี้เด้ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ขณะอากาศ ขณะสภาพอากาศที่ร้อนจัดก่อนหน้านี้ทำให้ผักสดและผลไม้สดออกสู่ตลาดสดลง ออกสู่ตลาดลดลง มีราคาสูงขึ้นยังดันให้เงินเฟ้อไทยในเดือนล่าสุดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลิกกลับมาเป็นบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด เดือน จับตาครึ่งปีหลังเสี่ยงน้ำท่วม ศูนย์วิจัยดังกล่าวยังวิเคราะห์ต่อว่าปรากฏการณ์ลานีญาที่ ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงหลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอาจทำให้เศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ฝนตกในไทยมากกว่าปกติและอาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ซึ่ง ที่เคยเกิดขึ้นล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสูงลดรุนแรงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วย มูลค่าความเสียหายต่อภาคการเกษตรที่เกิดขึ้นจากปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อน ในอุณหภูมิโลกที่สูงเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบให้รูปแบบของการเกิดฝนในไทยมีความแปรปรวนมากขึ้นเช่น ในช่วงที่มีฝนตกฝนก็จะตกหนักมากหรือในช่วงที่ฝนแล้งแล้งก็จะแล้งหนักมาก เช่นเดียวกัน ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะสร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรและส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจไทยโดยรวม ก็ขอขอบคุณที่มาในส่วนของไทยรัฐนะครับเนาะ ไทยรัฐนิวโชว์ ในส่วนของเพจไทยรัฐเพิ่น เพจ Facebook เพิ่นพี่น้อง ได้นำมาเผยแพร่ให้กับเกษตรกรชาวนาได้รับรู้รับทราบเนาะครับเนาะ ทำนาปีหกเจ็ดเกษตรกรเสี่ยงอีหยัง เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็ถ้าแล้งกันแล้งหนักเด้ เพราะฉะนั้นก็พยายามติดตามในส่วนของ อุตุไว้เนาะครับเนาะ เรื่องฟ้าเรื่องฝน แล้วก็ติดตามพ่อใหญ่กานต์ไว้เนี่ย พ่อใหญ่กานต์จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับภาคการเกษตรเฮา ข้าวสิบสายพันธุ์ที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะนำมาจ่าย เพิ่นว่าจะนำมาจ่ายจ่าย จะ จะนำมาจ่ายหรือว่ามาจำหน่ายหั่นล่ะ มาจำหน่ายมาขายให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเดือนพฤษภา แต่ว่าฮอดตอนนี้ก็ยังมิดจีรีอยู่เด้พี่น้อง ยังบ่ทันได้อันนี้อยู่ พ่อใหญ่กานต์ติดตามอยู่นะครับเนาะ พยายามติดตามอยู่ว่าเพิ่นจะเอามาจำหน่ายตอนใด พ่อใหญ่กานต์ย้านมัน ย้านมัน สิมีแต่คำเว้าเนาะครับเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ข้าวสิบสายพันธุ์บ่ฮู้จักอยู่ไสพี่น้อง เอ่อ ก็ต้องติดตามในส่วนของเรื่องสหกรณ์เนาะเด้อ ถ้าหากว่าพื้นที่เพื่อพื้นที่ไหนเพิ่นเอาไปจำหน่ายก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ศึกษาเบิ่งว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ภาคอีสานเฮา ภาคเหนือเฮา เนาะครับเนาะ แต่ละภาค ภาคกลางปลูกข้าวอีหยัง ภาคเหนือปลูกข้าวอีหยัง ภาคอีสานนี่สมควรเหมาะสมกับดินกับสภาพภูมิอากาศเฮา สมควรที่จะปลูกพันธุ์ไหนเนาะครับเนาะ รู้เขารู้เรา รู้ร้อยครั้งชนะ เอ่อ ชนะร้อยครั้งนี่พี่น้อง เวลารบ เพราะฉะนั้นก็เวลาเฮาเฮ็ดนาก็คือกัน ถ้าเฮาติดตามในส่วนของข้อมูลต่างๆนี่ รู้เขารู้เราคือกันพี่น้อง เนาะครับเนาะ ฝนฟ้าจะตกมื้อใด ช่วงไหน เดือนไหนเนาะครับเนาะ นั่นแหละ เวลาเฮาเฮ็ดการเกษตร มันก็จะได้บ่ได้รับความเสียหายพี่น้อง เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีจากพ่อใหญ่กานต์คือเก่า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ